อดิศรปิดเกมเร็วไล่ถลุงน็อกณัฐสิทธิ์ยกแรกทะลุชิงมวยไทยสมัครเล่นเยาวชนประเทศไทยการแข่งขันมวยไทยสมัครเล่นเยาวชนชิงชิมประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่หน้าอาคารนิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาติปทุมวันเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นการแข่งขันรอบรองชนะเลิศสองรุ่นคือรุ่นอายุ สิบแปดถึงยี่สิบสาม ปีชายหญิงและรุ่นอายุ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ปีชายหญิงไฮไลท์อยู่ที่การชกในเวที เอ อายุ สิบแปดถึงยี่สิบสาม ปีรุ่น สี่สิบห้า กิโลกรัมชายณัฐสิทธิ์อายุยืนจากมมรเรือพอสำเภาสุราษฎร์ธานีฝ่ายแดงพบกับหยกเพชรเชษฐ์ทุ่งว่าหรืออดิศรนุ้ยโซ่ฝ่ายน้ำเงินจากมหาวิทยาลัยกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตชุมพรซึ่งเป็นนักมวยไทยที่ตระเวนต่อยเวทีอาชีพในกรุงเทพมหานครมาแล้ว เจ็ดสิบ ไฟต์สถิติชนะ หกสิบ น็อกคู่ชก สิบห้า ไฟต์แพ้ สิบ ไฟต์ผลปรากฏว่าเป็นอดิศรที่สาดอาวุธไล่ถลุงใส่ณัฐสิทธิ์ก่อนเอาชนะน็อกไปตั้งแต่ยกแรกผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จหลังการชกอดิศรหรือหยกเพชรเชษฐ์ทุ่งว่าเผยว่าคู่ชกที่เจอวันนี้เคยต่อยกันมาแล้วซึ่งครั้งนั้นเอาชนะน็อกไปในยกที่สองครั้งนี้เป็นการกลับมาชกสมัครเล่นอีกครั้งของตนและเอาชนะน็อกเขาในยกแรกได้เลยก็ถือว่าน่าพอใจบรรยากาศการชกรายการนี้ถือว่าคึกคักมากนานแล้วที่ไม่ได้พบกับบรรยากาศที่ตื่นเต้นแบบนี้ผมอยากคว้าแชมป์ให้ได้เพื่อคว้าสิทธิ์ไปชกต่อที่ตุรกีอยากไปพิสูจน์ตัวเองและหาประสบการณ์ใหม่ๆเพราะไม่เคยชกกับต่างชาติเลยอยากพัฒนาตัวเองให้ได้มากที่สุดเพื่อเป็นให้ได้อย่างตะวันฉาย พี เคแสนชัยมวยไทยยิมไอดอลของผมและอนาคตก็อยากได้แชมป์เวทีมวยไทยมาตรฐานสักเส้นหนึ่งในชีวิตส่วนผลรุ่นอื่นในเวที เอ อายุ สิบแปดถึงยี่สิบสาม ปีรุ่น สี่สิบห้า กิโลกรัมชายชินวัฒน์จันตมะจากกองทัพภาคสามแพ้คะแนนสิทธิศักดิ์ชัยชมงคลจากสมาคมกีฬาจังหวัดแม่ฮ่องสอนรุ่น สี่สิบห้า กิโลกรัมหญิงจุฑารัตน์วิชัยดิษฐ์จากมหาวิทยาลัยกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตชุมพรถอนตัวในการพบกับสุฟ้าธรณีแสงจากโรงเรียนกีฬากทมตอริสรานุ่นเอียดจากทหารอากาศแพ้คะแนนนฤมลมณีฉายจากมมรเรือพอสำเภาสุราษฎร์ธานีรุ่น สี่สิบแปด กิโลกรัมชายซัมซูสนีและจากสมาคมกีฬากรุงเทพมหานครแพ้คะแนนอนุชิตพิมานฉิมพลีจากสมาคมกีฬาจังหวัดแม่ฮ่องสอนสุทาวีแซ่เท่าจากมหาวิทยาลัยกีฬาวิทยาเขตชุมพรแพ้หนอกบริรักษ์ดีเร็วจากกองทัพบกยก สอง รุ่น สี่สิบแปด กิโลกรัมหญิงรวิวรรณรักชิดจากมมรเรือพอสำเภาสุราษฎร์ธานีแพ้ อาร์ เอส ซี อภิชยาเล็กมาจากมหาวิทยาลัยกีฬาวิทยาเขตชุมพรยก สอง เกลลินเขียมพรมมาจากสมาคมกีฬากรุงเทพมหานครแพ้ อาร์ เอส ซี กุลณัฐอ่อนนอกจากทหารอากาศยก หนึ่ง รุ่น ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัมชายรณกรหยาคำจากกองทัพภาค สาม แพ้คะแนนพิธพรอันโนจากมมรเรือพอสำเภาสุรินทร์ณัฐพงษ์พงษ์พันธ์จากกองทัพบกชนะ อาร์ เอส ซี ธนวัฒน์จิตคอนบุรีจากมหาวิทยาลัยกีฬาวิทยาเขตชุมพรยก สอง รุ่น ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัมหญิงการธีราเฉลิมสถานจากมหาวิทยาลัยกีฬาวิทยาเขตชุมพรแพ้ อาร์ เอส ซี จิติมาพรหมเสนจากโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครยกหนึ่งนิรวรรณตังจิวจากทหารอากาศชนะ อาร์ เอส ซี วีรวรรณเขตสักขีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ยก สอง ขณะที่เวที บี อายุ สิบ ห้าถึงสิบเจ็ด ปีรุ่น สี่สิบห้า กิโลกรัมชายนันทวัฒน์จันพุ่มจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชแพ้คะแนนธีรพัฒน์อิตันจากสมาคมกีฬากรุงเทพมหานครสุภสินแก้วมีจากโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครแพ้คะแนนธัญญาไมศรีทองบูรณ์จากโรงเรียนกีฬาเทศสุราษฎร์ธานีรุ่น สี่สิบห้า กิโลกรัมหญิงหริการแสงทองจากสมาคมกีฬาจังหวัดสุราษฎร์ธานีแพ้คะแนนสุนิสาอนามนาถจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดกทมธิดารัตน์กันบุรีจากค่ายมวยศูนย์ตากแพ้ อาร์ เอส ซี นิรชาตังจิวจากทหารอากาศยก สอง รุ่น สี่สิบแปด กิโลกรัมชายเกรียงศักดิ์กายสิทธิ์จากโรงเรียนกีฬาเทศสุราษฎร์ธานีชนะ อาร์ เอส ซี ชาคริตลูกเหลิมจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชยก สาม ปิยพงษ์นวลแก้วจากกองทัพบกแพ้คะแนนสฤษดิ์นาคนวลจากกองทัพภาค สามรุ่น สี่สิบแปด กิโลกรัมหญิงนริศราจันชดาจากสมาคมกีฬาจังหวัดชัยภูมิแพ้ อาร์ เอส ซี ปลายฝนสุวรรณจากทหารอากาศยก สาม กมลรัตน์มีพริงจากสมาคมกีฬาจังหวัดสุราษฎร์ธานีแพ้ อาร์ เอส ซี อนุธิดาแสงขาวจากท่ามะปรางยก สอง รุ่น ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัมชายอาทิตย์แสนงามจากกองทัพบกแพ้คะแนนสิทธินนท์ดำเนียมจากโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครอภิโชคผากาจากกองทัพภาค สาม แพ้คะแนนอมรินทร์เพชรฤทธิ์จากโรงเรียนกีฬาจังหวัดตรังรุ่น ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัมหญิงโสธิดาสิทธิชัยจากท่ามะปรางชนะคะแนนมินชยาสิมวงศ์จากทหารอากาศชนันชิตาณวิจิตรจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชแพ้ อาร์ เอส ซี มณีวันเคียมการจากสมาคมกีฬาจังหวัดสุราษฎร์ธานียก สอง รุ่น ห้าสิบสี่ กิโลกรัมชายคเชนตุลารักษ์จากสมาคมกีฬากรุงเทพมหานครถอนตัวในการชกกับวิวิทวินเลนธรรมมีจากสถาบันเดียวกันสำหรับการแข่งขันมวยไทยสมัครเล่นเยาวชนชิงแชมป์ประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดโดยสมาคมกีฬามวยไทยสมัครเล่นแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์แอมเทิร์กได้รับการสนับสนุนจากการกีฬาแห่งประเทศไทยแซกกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติและสหพันธ์สมาคมมวยไทยนานาชาติซึ่งจะเป็นรายการคัดเลือกนักนักกีฬาไทยเป็นตัวแทนทีมชาติไทยไปแข่งขันระดับนานาชาติในศึกมวยไทยเยาวชนชิงแชมป์โลกรายการ สองพันยี่สิบสาม Youth World Championships โอ ยู ยี่สิบสาม World Cup ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ถึง แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ประเทศตุรกี